หมวกกันน็อกมันชอบเป็นฝ้าเวลาฝนตกอ่ะ พี่
ครับ
ร้านพี่มีแผ่นกันฝ้าปะสำหรับหมวกกันน็อกอ่ะ
อ๋อ ฟิล์มกันฝ้า
ใช่เพราะว่า
ฝ้ามันขึ้นจากด้านในใช่ไหมครับ
เพราะตอนฝนมันตกอะโหขึ้นเต็มเลยมองทางไม่เห็น
มีครับผม
มีใช่ปะ
อันนี้เลย
อันนี้เลย
ใช่รุ่น1912
อ่า
อันนี้เป็นแบบใหม่แล้วครับใช่
เป็นแบบใหม่ใช่ปะ
คือถ้าสมมติว่าถ้าปกติถ้าเป็นแบบเก่าอะหมวกรุ่นเนี้ย
ครับ
KYT รุ่นเนี้ยใช้ไม่ได้
อืมใช้ไม่ได้ทำไมอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันจะติดหมุดปริ้นล็อกครับผมคือืเมื่อก่อนอะถ้าเป็นฟิล์มกันฝ้ารุ่นเก่านะ
อ ม อืม
จะติดหมวกปริ้นล็อกก็คือรุ่นอะไรง่ายคือหมวกเต็มใบใช้ได้หมดเลยยกเว้นที่มีหมุดเป็นล็อกเนี่ยใช้ไม่ได้
อืม อืม อ๋อแต่อันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้ว
ใช่ครับผม รุ่นใหม่แล้วใช้ได้หมดเลยทุก
อืม นี่
หมวกกันน็อกเต็มใบทุกแบบทุกยี่ห้อใช้ได้หมดเลยครับผม
อ่าโอเคนะครับผมนี่แผ่นฟิล์มกันฝ้า
ใช่จะเป็นแบบนี้ก็คือในชุดเขาเนี่ยจะมีผ้ามาให้เลย
ครับ
จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับเอาไว้เช็ดกันรอยแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นซองเขาจะเป็นแอลกอฮอล์
อืม อืม
75% สมมติว่าหมวกเรามีลายมีคราบมันอะไรพวกนี้แล้วก็แกะซองครับผมแกะซองแล้วก็เช็ดที่หมวกด้านชิวด้านทั้งในข้างนอกเลย
อ่า อ่า เช็ด อืม
ใช่เสร็จปุ๊บแล้วก็เราก็ผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยที่เขาแถมให้แล้วก็เช็ดอีกทีหนึ่งก็คือเช็ดสองฝั่งด้านในด้านนอกให้สะอาดชัดเจนครับผม
อืม ครับ อืม
ต่อมา เสร็จปุ๊บวิธีแปะนะฟิล์มกันฝ้า
อืม
เรา ลอกแผ่นฝั่งสีฟ้าออกเห็นไหมครับว่าเราหันมาดูมันจะมีสองข้างมันจะมีฝั่งที่เป็นสีขาวกับฝั่งที่เป็นสีฟ้า
อ่า ครับ ครับ
ให้เราลอกแผ่นสีฟ้าแผ่นนี้ออกมา
อ่า
เสร็จปุ๊บลอกออกมาเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราก็แปะที่กระจกหมวกของเราเลย
อืม
ที่ชิวหมวกเลยเราแปะด้านนอกนะครับแปะด้านนอกแปะด้านนอกเลยเราเล็งองศาให้มันตรงเสร็จปุ๊บเราก็แปะให้มันอยู่กึ่งกลางเลย
อืม ครับ ครับ
พอแปะเสร็จเลยปุ๊บให้เราถอดชิวหมวกออกมา
ถอดเชือกหมวกออกมา
ใช่ครับผมหมวกแต่ละยี่ห้อแต่ละใบไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นรุ่นนี้ก็คือดึงตัวล็อกออกแล้วก็ถอดชิวหมวกออกมาได้เลย
อ่า อืม
พอถอดชิวหมวกออกมาเสร็จใช่ไหมครับให้เราเช็ดด้านในให้เรียบร้อย
อืมเช็ดชิว
ใช่ชิวด้านในเนี่ยคือเราเช็ดให้เรียบร้อยเลยให้เราถอดชิวออกมาเลยนะเช็ดด้านในทำความสะอาดให้เรียบร้อยให้มันใสเลยเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับให้เราลอกสีขาวออกมา
เช็ดชิวด้านใน ครับ อืม
อันนี้ให้เราหันฝั่งสีขาวเข้าหาตัวเรานะ
ครับ
เราลอกสีขาวออกมาเสร็จปุ๊บ
อืม
ฝั่งนี้เราลอกฝั่งนี้เสร็จปุ๊บ ลอกออกไปเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ขอบมันจะเป็นกาวแล้วนะขอบจะเป็นกาวต้องคอยระวังนะครับว่าเราลอกสีขาวเสร็จปุ๊บให้เราดึงสีแดงออกมาอีกเหมือนกัน
อืม อ๋อ
ทีเนี้ยมันก็จะใสแล้วทีเนี้ยฟิล์มกันฝ้าเราจะใสพอเราลอกเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับให้เราเล็งองศาให้มันตรงกับด้านนอกสีฟ้าตอนแรกที่เราแปะไว้
อืม ครับ อืม
ทีนี้ก็มันก็แปะได้เลยแล้วก็ทาบองศาให้มันตรงกับด้านนอกที่เราแปะนำไว้ตอนแรกอ่ะให้องศามันตรงเสร็จปุ๊บเราก็แปะแล้วก็กดขอบกาวให้มันแน่นทั้งหมด
อ๋อ อืม อืม
ใช่ครับผมแบบนี้ก็ใช้ได้เลย
โอเคแค่นี้เอง
ฟิล์มกันฝ้าแปะด้านในนะครับลูกค้าหลายท่านนะที่เอาไปแปะผิด
อืม
คิดว่าฝ้ามันขึ้นจากด้านนอกแต่จริงๆฟิล์มกันฝ้าเนี่ยแปะด้านในคิวนะครับด้านในคิวใช่
ครับ อ่าแปะด้านในชิว
เพราะว่าฝ้ามันขึ้นจากด้านใน
อ่า
ขึ้นจากการหายใจแล้วก็อากาศชื้นหรือฝนตก
อืม
มันก็เลยจะขึ้นจากด้านในครับผมใช่แปะด้านใน
โอเค พี่เอาผมเอามาหนึ่ง
ได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ พี่แล้วถ้าผมเพื่อนผมสนใจแล้วพี่น้องผมสนใจกดสั่งซื้อยังไงได้บ้าง
กดตะกร้าสินค้าด้านล่างครับผมเดี๋ยวปักตะกร้าสินค้าไว้ให้
กด โอเค